ไม่ยังอีก
เมียต้องไปเรียนเป็นอย่างที่มาโควิดโคด่านอย่างให้เรียนออนไลน์นั่น บ่พอดี กินข้าวบ่นอกกูจะคน ยายจูมด่ากู แต่มาเก่งปานเด้อ หัวหน้าแม่ครัว
หัวปลาเป็นตัวใส่
วันนี้ทำอะไรกินคุณยาย
ตำปลาร้าบอง
ว้าย ผู้ใดได้ปลาร้าบองมาแต่ใส่ยาย ใส่ละเอาไปทานแม่ครัวเบิ่ง มันคืออะไรคะคุณยาย
ปลาร้าบองมาดู
สูตรไผ่สูตรยายจูมบ่
สูตรยายจุ่ม
ไหน
เนี่ย
เอามาถ้าได้เห็น
ตำเคี่ยงแล้ว
ทำ เออ
คั่วเคี่ยงนี้แก้ว ปลาร้าทำสุกแล้วอยู่ในตู้
อยู่ในตู้บ่อยู่ใส่ล่ะ
จ้า
ตู้ใด
<coughs> นี่สุกแล้ว
อ๋อจะทำปลาร้าบอง
ใช่
ตั้งแบบ
ทำไมเพื่อไผ่ยาย
น้องแม่พญา
เพื่อยายจุ่ม
แม่พญา
<laughs>
แม่พญาสาวตะกี้เนาะ
เออ
แม่พญา มีน้ำวัน นักร้องสาวเสียงขึ้นลา สุจิตกาสุญญารา
<laughs>
พี่น้าพี่น้องพอมีแก้วไม่ยังดอกบานเฮ้า โอ้ยมีอยู่ให้สู้ให้หยัง ขอบคุณผู้สนับสนุนซิงคาร์เนชั่น <laughs> สดชื่น พ่อเดี๋ยวมิน น้ำก็บอกให้ใส่ตู้เย็นแม่บอกไรเที่ยวเดียว
ไปหาอยู่สวน เพราะท่านได้อาบหัวน้ำเด้
เอาเสียใจ นี่ผมเห็นน้ำยาจานใส่ยาย
เออเปรี้ยวเข้มแบบมันดีแบบ
ไป
ใส่น้ำตาล พวกมาเข้ม
นี่จ้าแม่ครัวคณะเรียงไธสงค่ะเฮ็ดปลาร้าบองค่ะสูตรยายจูม
คั่วกระเทียม
คั่วกระเทียมให้หอมนะคะ
คั่วกระเทียมคั่วใบหูด
นี่ ใบหูดว่าตีใบหูด
เออ
ใบหูดคือใบอะไรใบมะกรูด
คั่วหัวอิงไข่
<laughs> เอาเฮ็ดเบิ้งเอาเฮ็ดเบิ้ง
ทำอยู่นี่แหละ อันนี้คั่วกระเทียม
เออเอา
ตำแล้วใส่โคก
เออ
ยังไม่ใส่ปลาร้ายังไม่ใส่พริกผง
ตำให้ละเอียดก่อนบ่
จ้า ตำให้ละเอียดก่อน
เอาทาไปเรื่อยๆเลย
ตำไว้แต่ย่ายให้ยายภูมิ
อ๋อ
ใครสนใจติดต่อ ปลูกละหนึ่งพันบาท
ปลาจะมาขายแพงแถยาย
มันทำยาก
<laughs>
ทั่วจิฟัก ฟงอีกบอกไปเลยว่ามันฟง
เออดัน
มันฟงใส่ตัวเรา
แล้ววันนี้ต้องตำละเอียดบ่
ตำละเอียดคั่วปลาแดกก็คั่วสุกแล้วกระเทียมหัวหอมคั่วทุกอย่างให้สุก
อืม เออ เออ
เสร็จแล้วพร้อมรับประทานได้เลยจะกินกับผักสดผัก ต้มผักลวกก็ได้หมด
ลวกอืม อืมนี่ดิแล้วแล้วตำเลยพี่น้อง
อืมตำ ให้ละดีดี
เออ เอาต้องเอาละเอียดบ่
ไม่ละเอียดเท่าไหร่ก็ได้
เอาหยาบหยาบ
จ้า
อืม
มันจะได้หอม
ปาดว่าบ่ได้เด้นี่แม่ครัวได้นี่
แม่ครัว ปลูกละหนึ่งพันบาท
เอาไว้
สนใจติดต่อมาเลย
<laughs> ยายจูมเบอร์โทรเบอร์อะไรคะ
ศูนย์แปดเจ็ด
เออ
สองสี่ศูนย์หนึ่งสองห้าสี่
เออยายจูมรับเปิดออเดอร์ทำปลาร้าบองสูตรยายจูมนัวแห้งพี่น้อง
อืม อืมใส่ผงนัวเยอะ
<laughs> ใส่หลายแซ่บหลายบ่ยาย
ใส่หลายแซ่บหลายใส่หอดมากเขา
<laughs> โอ้ยว่าตลกแท้
อีก
เอาไปนี่ใส่อหย่างต่อไปดิ
ตอนนี้ก็ใส่ปลาร้า
อืมแล้วปลาร้าเราต้องตำอีกบ่
ตำให้ให้เข้ากันกับพริกผง
อืมเอาเบิ่งใส่ปลาร้าแล้ว ขั้นตอนต่อไป
ปลาร้าที่สุกแล้วนะคะ
สับบ่ปลาร้าสับแล้ว
สับสิถ้านั้นมันจะสับยาก
<laughs> เออมันเอาบักสีตำอย่างอย่างเนาะ
ไม่ ไม่ สับ ยากมาก
เออ
ตำไม่หมดเหลือไว้จะตำไปบ้านขึ้นบ้านใหม่พ่อใหญ่เฉินด้วย
โอ้
อันนี้ตำให้ยายภูมิ
อ๋อนี่ก็เก็บไว้ติบัดนี้
เออจะเก็บไว้ในตู้เย็น
โอ้
นี่ตำไม่หมดมันได้เยอะเพราะว่าเครื่องก็เยอะ
เออ เออ เออนั่นป๊าดมาเดี๋ยวฉันเก็บไว้ เอาเธอไปตามยาย
นี่พริกผง
เออ
ใครชอบเผ็ดชอบไม่เผ็ดสั่งมาได้
ก็ใส่เลยใช่ไหม
จ้า
อืม
รอภูมิยายรอให้ยายภูมิ
ป๊าด ก็สิบ่แม่นมามื้อนี้แลงนี่ติ
มาพรุ่งนี้เช้า
อ๋อมื้ออื่นเช้าติ
โอ้ค่ะ
เอาใส่พริกผงนี่
นี่พริกผงนะคะพริกผง
บ่ต้องตวงบ่ต้องหยังติยาย
ไม่ต้องตวง
ใส่เลย
ใส่เลยถ้าผักไม่เผ็ดก็ไม่เอาเยอะ
โอ
ถ้าช้อบเผ็ดก็ใส่เยอะๆ
โอ้ <laughs> คันสิบ่ใส่หมดถุงมันสิบ่แม่นอั่นเผ็ดพอแรงติยาย
เผ็ดแล้ว
อืมคือตำบักหุ่งเนาะบัดใด
เออ พริกผงไม่พอนะเนี่ย
ที่มันบ่แดงแม่นบ่
ถ้าไม่พอใช่ก็เพิ่มอีก
อืม พริกผงนี่ซื้อหรือเฮ็ดเอง
คั่วเองตำเมื่อคืนเมื่อเช้านี้
ป๊า ป๊า
คั่วไว้เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ไม่ได้ตำ
ป๊าด
ไปเฝ้าหลานอยู่โรงพยาบาล
อืมมื้อคืนนี้เออ
เลยมาตำเมื่อเช้านี้
โอ้ยตำแต่ไสปลุกฉันแต่ตีห้าพู้นติบ่แม่นตีห้าพู้นติ
ตำ ใช่ตำแต่ตั้งแต่ตีสี่ครึ่ง
ป๊าด
ตำพริกผงแล้วไปปลุกเธอมาทำงาน
ปัดปัดนี่ดิก็สิเป็นแบบนี้นะพี่น้อง
เออ
ปลาร้าบอง ที่มันเก็บได้ดูโดนบ่บัดนี้
เก็บได้โดนใส่ตู้เย็นก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แต่ต้องใส่ตู้เย็นแหละ
อืม ดีแล้วเนาะ
เออ
อืม ไม้สั่นปลาร้าสูตรยายจูม ปรุงอิหยังบ่นี่
ผงผงชูรสลืมใส่ตัว
ไว้
นี่ผงนัวใส่ละ
มีผงนัวใส่จากซ้อนค่ะ
พอใส่กับพริกหลายดอก
มันสิเผ็ดเออ
มันสิเผ็ด
ผงนัวหนึ่งเออ
นี่ผงนัว หนึ่งช้อน นี่อีก
อืม
สามช้อน
<laughs> ก็ยังว่าใจหลายแซ่บหลายเนาะพี่น้อง
ซ้ำนี่ละมิ่นมันสิเผ็ด
ส่ำนี้เนาะ
เออ
เออแล้วแล้วเด้พี่น้องบัดนี้ก็สิใส่ปุกไว้ด้วย นี่เราสิเอา
ฮ้อน
แล้ว <laughs> พวกอาจจะแม่นน้อย ก็บ่ไปเฮ็ดอยู่อ๋อ
แม่ครัวฮ้อน
เออ ใส่ฮอดผ้ากันเปื้อนเด้
เนี่ยกับแม่ครัวเนาะ
ไว้บ่ว่าแล้ว เนี่ยใส่กระปุกติบัดนี้ เอ้าอันคือตำแม่ให้ฉันคือสีแห้งกว่านี้อยู่
ก็แม่เธอว่าเผ็ดฉันจะใส่แก้วนิดหน่อยหรือเธอชอบอีก
อ๋อ บ่ล่ะเอาส่ำนี้ล่ะยายไปกินนำกันมื้อแลง
เออ เออ
ส่ำนี้ติบัดนี้หมดเท่านี้เนาะ
พอใส่น้ำดอกมันสิเหลว
เออ
มาแข็งแข็งแม่สู้ใส่เอา
อันแม่จังแม่ยายบุ๋มตำไปให้ตอนขึ้นคอนโดฉันน่ะยาย ป๊าดว่าแม่นต้มปลาแดกบอง <laughs> มีแต่น้ำ
อืมใส่น้ำได้
แซ่บบ่นี่
แซ่บไหมอร่อยไหม
ใส่ซิมเบิ่ง เอานิ้วก้อยมา อืมส่ำนี้พอดีอะ
<coughs> พอดีไป
พอดีแล้ว
สิพอใส่น้ำเด้เพราะว่า
เออมันสิเป็นน้ำมันสิเป็นต้ม
มันสิเป็นต้มน้ำต้มหลาย
เออ เอา บอกลาอันแฟนเพจแหน่
แม่ตู้สิเผ็ดบ่เผ็ดเผ็ดไปทำนี่
ไว้ ก็เผ็ดเผ็ดตามอยู่เด้ยาย
เนาะเผ็ดอยู่เด้อ
อืมเผ็ดนำอยู่เผ็ดตามอยู่
อืม
เอาส่ำนี้เนาะ
อืมทำเนี่ย
เออ เอาปิดคลิปรายการแหน่
ปิดคลิปแล้วนะคะ
<laughs> โอ๊ย
จะใส่ปลูกแล้ว
เออเออเอาไปสั่นใส่ปุก
โอเค